เฮ้ย อัปยศอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหี้ยขึ้นบ้านทนดูไม่ได้ ออกเถอะกูขอร้อง แม่นผู้ใดบอกว่าอยากจะให้สล็อตคุมทีมต่อให้โอกาสเนี่ยมาตีกับผมโลดด้วยครับเว้าอีหลีซะครับ ผมนี่แหละคนหนึ่งครับยกมือเลยว่ามึงต้องออกได้แล้วแย่จริงๆนะฮะ คืนนี้มันแย่จริงๆนะครับท่านผู้ชมเพราะเดอะค็อปของเราขึ้นชื่อเรื่องการสนับสนุนทีมอย่างมาก และเจอร์เก้นคล็อปเองก็สร้างรากฐานเอาไว้อย่างมั่นคงจนกระทั่งในตอนนี้มันน่าจะพังทลายลงไปหมดแล้วนะฮะขาดลอยสกอร์แบบนี้แพ้ในบ้านนะครับ 3-0 นาทีนี้สล็อตต้องไปแล้วนะครับโอกาสแก้ตัวไม่ควรมีอีกแล้ว ปีก่อนปรับผสมผสานกับทีมของเจอร์เก้นคล็อปลงตัวแท้ๆจะมาเปลี่ยนเป็นแบบทีมของตัวเองตอนนี้ยับเยินเลยนะฮะเหี้ยสุดๆถ้าดีมันก็ดีไปนะครับเพราะลงทุนไปเยอะ450ล้านปอนด์แต่นี่มันแย่แย่ซะจนแบบทีมอีหยังวะพี่น้องเล่นกันบ่ได้เรื่องเลยไม่มีความเป็นทีมเวิร์กเลยนะฮะแถมยังไม่ยอมแก้อีกนะครับโอ้งงคือแบบงงมากอีโก้ก็สูงนะฮะ มึงเป็นอีหยังหลายอยู่บ่บักสล็อต แล้วตัวนักเตะนะครับจัดลงเล่นโอ้ย มั่วไปเบิดผู้ใดบอกว่ามันสมควรที่จะคุมทีมต่อเนี่ยมาตีกับผมโหลดด้วยครับว่าอีหลีซะครับบ่บดนี่จังสิว่าจังใดล่ะ โอ้ ท่านผู้ชมครับคิดดูแล้วกันนะฮะแล้วก็อีซักยังไม่ฟิตเอาลงเล่นแล้วเอเกติเก้แม่งเอานั่งสำรองมึงทำได้ยังไงครับ อัปยศสุดๆเลยนะฮะผมขอระบายหน่อยถ้าใครเห็นต่างเนี่ยพิมพ์มาได้เลยนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับลิเวอร์พูลของเราก็หมดลุ้นแชมป์แล้วนะครับโดนถล่มเอาฟอร์มกูไม่กลับเลยนะฮะแพ้ในแอนฟิลด์นะครับ3-0เลยนะครับประเด็นหลังเกมเนี่ยโอ้โหมีให้ได้ชมกันเนี่ยหลายประเด็นอัปยศโหดสูทนดูไม่ได้เหี้ยขึ้นบ้านตัวใหญ่ๆเลยนะฮะไปดูกันหน่อยนะครับว่าประเด็นมีอะไรให้พูดถึงกันบ้างนะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับสล็อตต้องโดนไล่ออกนะครับผู้ใดว่าให้อันแก้ตัวนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยมามึงเลยครับผมยังมองไม่เห็นทางเลยครับทีมยังเล่นกันได้บ่เป็นระบบเลยจากอียังซาลาก็ไปทางอีซักก็ไปทางพี่น้องเอ้ยโซโบสไลก็เอาไปเล่นแบ็คขวาว่าซั่นโอ้ยกูละเสียดายของจักสิว่าแนวไหนล่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยลงทุนไป450ล้านปอนด์ได้ซ้ำนี่บ่ พี่น้องเอ้ยไปมึงนะครับหลังเกมมีประเด็นอะไรให้พูดถึงกันบ้างนะครับกูเมื่อย ประเด็นที่ 1 เดิมพันเสี่ยงอีซักคุ้มค่าหรือไม่อาร์เนอ สล็อตยอมรับว่าให้อเล็กซานเดอร์อิซักลงเล่นแม้จะฟิตไม่เต็มร้อยเพื่อหวังเค้นฟอร์ม อิซักที่ฟิตเต็มร้อยกลับคืนมาแต่คำถามคือการให้เวลากับอิซักและต้องแลกกับการลดบทบาทของฮูโกเอกิติเก้ที่ฟอร์มกำลังดีหรือไม่ตลอด 68 นาทีอิซักทำได้เพียงแค่ยิงออกนอกกรอบอย่างน่าผิดหวังนะฮะโอ้ย กูละเมื่อยนะมึงเด้ มึงเอาเอกอิติเก้เป็นตัวสำรองเสยเลยเขาฟิตเต็มร้อยฟอร์มก็ดีอีกมึงคิดอย่างของมึงนี่วะ บักสล็อตเอ่ยแถมบักซักก็ยังโอ้ยแลนบ่ฮู้เรื่องหยังบ่เข้าระบบทีมเลยมีแต่ยิงออกโอ้ย กูเงิดอีหลีสล็อตเอ้ยแผลนี่ล่ะกูถามมึงคำเดียวเลยเด้อมึงอยากสิคุมทีมต่อบ่มึงก็บ่เอาเอกิติเก้ลงแต่แรกล่ะบักอาร์เนอร์สล็อตเอ้ยเป็นจังไดล่ะบัดนี้บักซักมันยังบ่ฟิตเลยมันแล่นบ่ทันได้อยู่โอ้ยกูละงงกับมึงอีหลี ประเด็นที่ 2 ความอับอายจากลูกตั้งเตะเซตพีซยังดำเนินต่อไปโอ้ยเสียแต่ลูกตั้งเตะประสบการณ์มึงก็มีแล้วมึงก็จำแน่จักเอียงบักสล็อตมึงซ้อมกันอยู่บ่เนี่ยเสียแต่ลูกตั้งเตะโอ้ยเขาบอกว่าผิดพลาดครั้งแรกเนี่ยให้มันเป็นครูและแก้ไขซะแต่นี่มึงผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกตอนนี้กูออกได้เร็วเด้อมึงเนี่ยโง่แล้วบัดนี้จับมึงยังผิดพลาดแบบนี้ต่อไปตัดเรื่อง VAR ออกไปนะครับแต่ลิเวอร์พูลก็หนีไม่พ้นความจริงที่ว่าพวกเขาเสียประตูจากลูกตั้งเตะที่ละหลวมซ้ำซากจนน่าสมเพชปัญหาการกะจังหวะมงของฟันไดผิดพลาดเพียงเล็กน้อยทำให้มูริโลได้บอลในพื้นที่ว่างและมีโอกาสยิงเสียบมุมด้วยความเฉียบขาดราวกับกองหน้าความรุนแรงในอดีตลิเวอร์พูลคือทีมที่ใช้ลูกตั้งเตะได้อย่างยอดเยี่ยมแต่การเห็นประตูที่เต็มไปด้วยข้อผิดพลาดไหลเข้ามาแทบทุกสัปดาห์กำลังเป็นสัญญาณว่าช่องว่างเล็กๆนี้จะทำให้หงแดงต้องจ่ายแพงขึ้นเรื่อยๆนะฮะโอ้ยประสบการณ์ก็มีล่ะโอ้ยป่านนี้ยังแก่บ่ได้อยู่จักยัง ประเด็นที่ 3 ประตูมูริโลล้ำหน้าหรือไม่ข้อถกเถียง PGMOL ลิเวอร์พูลเจอเหตุการณ์ผู้เล่นคู่แข่งที่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับประตูอีกครั้งสล็อตไม่พอใจอย่างรุนแรง แม้ VAR จะยืนยันให้เป็นประตูโดยถือว่าผู้เล่นล้ำหน้าไม่ส่งผลกระทบต่ออาลีซงเบเกอร์แต่หลังจากที่ประตูของฟันไดถูกปฏิเสธในเกมก่อนหน้าที่พบกับแมนซิตี้เหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้แฟนบอลหงแดงเดือดดาลนะฮะ เฮ้ย มาตรฐานมึงอยู่ใส่กรรมการโอ้ตัดสินก็ขี้นี่ เอาอีกละลูกนี่คือกันเลยกับคล้ายๆกันเลยพี่น้องกับลูกฟันไดมงที่ว่าอันโรเบิร์ตสันนั่นไปกวนผู้รักษาประตูคือกันเลยอันนี้ได้ประตูโอ้ยมาตรฐานมึงอยู่ใส่วะ ประเด็นที่ 4 ประตูที่ถูกริบของฟอเรสต์แฮนด์บอลจริงหรือ ไม่กี่นาทีต่อมานะครับฟอเรสต์ก็เกือบได้ประตูเพิ่มแต่ผู้ตัดสินปฏิเสธโดยมองว่าอิกอร์เมซุสใช้มือเล่นบอล ผู้เชี่ยวชาญอย่างมาตินคีโอนถึงกับงงดูเหมือนบอลจากกระดอนขึ้นมาโดนซี่โครงผมไม่เห็นมือด้วยซ้ำการตัดสินที่ระบุว่าเป็นการแฮนด์บอลโดยไม่ได้ตั้งใจยิ่งสร้างความสับสนในวงการผู้ตัดสินนะฮะ เฮ้ย หมัวไปเบิดล่ะอีลีครับพรีเมียร์ลีกนะเว้ยมึงตัดสินโอ้ยจักยังกูละเมิดมึงมีแต่ปัญหาทุกประเด็นเลยทุกสัปดาห์เลยกรรมการนี่มีแต่ปัญหาบ่เคยอัน มีความเที่ยงตรงเลยจักยัง ประเด็นที่ 5 อาร์เนอร์สล็อตหงอยคุมทีมลีกนัดที่ 50 หลังปราชัยต่อแมนซิตี้ 3-0 นะครับ ก่อนเข้าสู่ช่วงฟีฟ่าเดย์แฟนบอลลิเวอร์พูลตั้งความหวังว่าทีมรักจะอาศัยช่วงเบรกทีมชาติหยุดผลงานที่แสนเลวร้ายในซีซั่นนี้อย่างไรก็ดีปรากฏว่าทีมของสล็อตมีเกมที่เลวร้ายหนักขึ้นไปอีกเมื่อพ่ายแพ้คารังให้กับเจ้าป่าเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันจนได้ ผ่านมาจนถึงขณะนี้เรดเมนชีนแพ้เกมลีก 6 จาก 7 นัดหลังแล้วซึ่งชัดเจนว่ากุนซือดัตอยู่ในช่วงขาลงอย่างแท้จริงเนื่องจากเขาไม่อาจกอบกู้ทีมได้เลยจากฟอร์มการเล่นที่ทุกคนได้เห็น พร้อมกันนี้หลังแพ้ระบาย 3-0 ต่อด้วยการโดนเจ้าป่าอัดยับด้วยสกอร์เดียวกัน 3-0 ส่งผลให้หงแดงปราชัยด้วยผลลัพธ์ 3 ประตูในเกมลีก 2 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนเมษายนในปี 1965 ซึ่งมันเกิดขึ้นในยุคของบิลแชงลี่นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังตกเป็นรองคู่แข่งหลังจบครึ่งแรกเป็นเกมที่ 8 แล้วจาก 11 เกมของซีซั่นนี้และหนีไม่พ้นต้องตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป ขณะเดียวกันอาร์เนอร์สล็อตอดได้ฉลองการคุมทีมลงเล่นเกมลีกครบ 50 เกมอีกด้วยแต่เขาก็ยังกินบุญเก่าได้ในฐานะนายใหญ่หงแดงที่พาทีมกำชัยชนะได้มากที่สุดอยู่ก่อนแล้วจากการคุมทีมลงบู๊เกมลีกครบครึ่งร้อยนัดแรกโดยชนะ 31 เสมอ 9 แพ้ไป 10 นะครับ เฮ้ย มองไม่เห็นทางแล้วต่อไปพี่น้องเลยตอนนี้กูเมื่อย ไปดูตัดเกตแข้งหงแดงนักเตะทุกคนกันหน่อยนะครับ หมดสภาพนะตัดเกตแข้งหงเกมพ่ายเจ้าป่าคาบ้าน หงแดงลิเวอร์พูลยังคงไม่ฟื้นนะฮะแถมอาการน่าเป็นห่วงหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำหลังล่าสุดเปิดรังแอนฟิลด์แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์แบบหมดสภาพ 3-0 เมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และนี่คือผลสอบของลูกทีมอาร์เนอร์สล็อตแต่ละคนในแมตช์นี้ซึ่งย่ำแย่เต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับนะฮะ เริ่มต้นอลิซงเบเกอร์ได้รับไป 5.5 คะแนนเพิ่งฟิตกลับมาช่วยทีมซึ่งก็ทำได้ดีที่สุดแล้วช่วยเซฟ 2-3 ครั้งและนั่นก็ยังไม่พอ โดมินิก ซาวอสไลน์ได้รับไป 6 คะแนน เริ่มต้นด้วยการเล่นเป็นแบ็คขวา ซึ่งก็ทำได้โอเค และการเล่นดูมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอนถูกดันขึ้นมาอยู่แดนกลาง แต่จังหวะเสียประตูแรก น่าจะกดดันมูริโลได้มากกว่านี้ อิบราฮิมาโกนาเต้ได้ไป 4.5 คะแนน เป็นอีกเกมที่น่าผิดหวังสุดๆ โดยเฉพาะครึ่งแรกดูไม่มีสมาธิและขาดความทุ่มเท ขายซะ มึงไปซะเถอะมึงเป็นแนวนี่ พี่น้องมึงเด้อ จิตใจมันบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วบักฮาเนี่ยมันบ่มีสมาธิ ขาดความมุ่งมั่นทุ่มเทครับ ขายไปซะ บักฮามึงเอ้ย เวอร์จิลฟันไดได้รับไป 5 คะแนน คาบเส้น ด้วยคุณภาพเกมรับโดยรวมที่แย่และละหลวมมากๆ ทำให้กัปตันทีมฟันไดดูแย่ไปด้วย มิลองเคอร์เกตได้รับไป 5.5 คะแนน มีทั้งดีและไม่ดี ช่วงแรกๆช่วยเติมเกมรุกดี และมีจังหวะน่าจะทำประตูได้ แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกกลางครึ่งหลัง เคอร์ติโจนได้รับไป 5 คะแนน ได้รับโอกาสสตาร์ทออกเป็นตัวจริง ซึ่งมีส่วนร่วมกับเกมไม่มาก แถมทำบอลเสียบ่อย และอันการฟินแบกได้รับไป 5 คะแนน เริ่มต้นเกมได้ดี แต่ค่อยๆ ถูกกลืนหายไปจากเกม อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ได้รับไป 5 คะแนน มีจังหวะเกือบทำประตูได้ แต่การเล่นโดยรวม drop ลงจากฟอร์มปกติไปเยอะ ขาดความดุดัน โมเมดซาร่าได้ไป 6 คะแนน อาจไม่ใช่เกมที่ดีตามมาตรฐาน แถมมีปัญหาในการจบสกอร์ แต่ทะลุทะลวงฝั่งขวาได้ดี และมีจังหวะสร้างโอกาสสวยๆ ให้เพื่อนลุ้นทำประตู โคดี้กัปโปได้รับไป 6 คะแนน ครึ่งหลังเงียบ แต่ครึ่งแรกถือว่าคุกคามเกมรับทีมเยือนได้ไม่น้อย อเล็กซานเดอร์ซักได้รับไป 4 คะแนน สอบตก ไร้ซึ่งความอันตรายเหมือนยังจูนกับเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ ตลอดทั้งเกมมีโอกาสยิงหนเดียว ตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามนะครับฮูโก้เอเกติเกแทนโกนาเต้ในนาทีที่ 55 ได้รับไป 5 คะแนน สร้างความแตกต่างไม่ได้ อันโดโรบสันแทนเคอร์เกตในนาทีที่ 68 ได้รับไป 6 คะแนน มีจังหวะบล็อกยูยิงในช่วงท้ายเกม ช่วยให้ลิเวอร์พูลไม่โดนลูกที่ 4 เฟเดริโกเกียซ่าแทนอิซักในนาทีที่ 68 ได้รับไป 5.5 คะแนน ลงไปพร้อมกับความมุ่งมั่น แต่ก็มีแค่นั้น และสุดท้ายเลโอเอ็นคูมฮาแทนคติจนในนาทีที่ 78 ไม่สามารถให้คะแนนได้นะฮะ จบเกมลิเวอร์พูลแพ้ไป 3-0 นะครับ ส่วนคะแนนความสามารถของสล็อตนะครับได้ 1 คะแนนนะครับ กูบอกเลยมึงเตรียมตัวโดนไล่ออกเลย ไปสรุปผลตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับ เรื่องลุ้นแชมป์นั้นก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห ไปไกลแล้วนะฮะท่านผู้ชมเอ๋ยลูกของเราอยู่อันดับที่ 11 นะครับ แข่งไป 12 เกม ชนะ 6 แพ้ 6 นะครับ มีอยู่ 18 แต้มนะครับ ส่วนอาร์เซนอลยังเป็นจ่าฝูงครับ แข่งไป 11 เกม ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 1 มี 26 แต้มนะครับ เชลซีอันดับที่ 2 นะครับ แข่งไป 12 เกม ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 23 แต้มนะครับ แมนซิตี้นะครับ เมื่อคืนนี้แพ้นะฮะ อยู่อันดับที่ 3 นะครับ แข่งไป 12 เกม ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ไป 4 มี 22 แต้มนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ เอ้ยบ่ปลดจะสิว่าจังไดล่ะพี่น้อง เอาตรงๆเลยนะฮะตอนนี้สล็อตต้อง รับผิดชอบนะครับด้วยการลาออกนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรถล่มคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ